สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของที่ยังเหลืออยู่นะคะ เมื่อกี้ที่เรารีวิวนี้เป็นคิตตี้นะคะของเพื่อนนะคะ ก็มาดูของแบบพวกของจิ๋วกันก่อนเลยนะ ก็จะเป็นไก่ฟักไข่นะคะ ตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้วนะคะ เพราะเราให้ปื้มเป็นของขวัญวันเกิดอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้มานี่ก่อนนี่นะคะ เราให้ปื้มเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ
ออกไข่แล้ว
เดี๋ยวเราบีบออกไข่ให้ปื้มของปื้มให้ดูนะ
กระตากกระตากออกไข่แล้ว
อุ้ย ไข่ไม่ออกนี่นะคะมีไข่ ปื้มมันเป็นไก่ <laughs> ปื้มมันเป็นไก่ นี่นะคะ ปื้มเล่นกีท่าไหนพังพังแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพังละอะไรอะไข่มันไม่ออก
เออเนี่ยมันออกแค่นั้น
มาเดี๋ยวทำให้ โอ้ย
เออไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็จะเป็นไก่ออกไข่ มิมินิบันอย่าพูด
ไก่ ไก่
มินิบัน มินิบันคิตตี้นะคะ
กลิ่นโคตรเหม็นเลยไข่อะ
มีสีเขียวค่ะ เป็นพวงกุญแจ สีฟ้าเป็นพวงกุญแจ สีฟ้านี่จะน่ารักมากเลยนะกอดหมี ก็จะเป็นคิตตี้หัวเห็ดนะคะ มันคล้ายๆเอออันนี้เลยนะ ก็เป็นอันนี้นะคะ เป็นเสื้อแดงๆนะคะ
กระตากกระตาก
แล้วก็จะเป็นบันธรรมดานะคะ บันมินินะคะ เป็นไส้แบบนี้นะ โดนกัด แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นบันหน้านี้นะ มีสองหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นซาโกชิกระจกอันนี้ของเรา เราเปลี่ยนใจแล้วเราขอเป็นของเราแล้วกันนะคะ เป็นกระจก อุ้ยเห็นเลยอ่ะเริ่มมาดูดิ เนี่ยดูดิ เอ้ยอุ้ย ไอ้ปื้มชอบทำกล้องล่วงไอ้เนี่ยกวนประสาทแดด
ไหนไหนเอาใหม่ดิ
มานั่งดู เราให้ปื้มดูแบบนึงนะ นี่
มันอยู่ข้างในเลยเหรอ
ดูในกระจก <laughs> นี่นะคะ
เอาพี่นายส่องอีกทีเดี๋ยวส่องในนั้นส่องในนั้นมันก็เห็น
หมดไปเลยนะคะ ไม่ต้องเราไม่เอา
ดูหน่อย
แล้วก็จะเป็นเป็นไอติมอะมันคล้ายๆไอติมหมานะคะ ไอติมดูบี้นะคะ
ดูบี
ดูบี้
เฮ้ย
มีสองลายสองแบบนะ
ไก่ไก่
นี่หน้านี้กับหน้านี้แล้วว่าหน้านี้น่ารักมาก อันนี้พ่อเราเลือกให้นะเนี่ย ที่เมื่อวานเราไปกับพ่อนะคะ เป็นไอติมเป็นหน้านี้นะแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ ไปสอบถามราคาในไลน์นะ
พี่ไอไอเฮมันกลัวไก่ มันไม่กัดสักนิดเดียว
แล้วก็จะเป็นปัง เป็นปังธรรมดา นะคะ แล้วก็จะเป็นโดนัท โดนัทแบบมีโบตรงเนี้ย เป็นโบตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นปังแมว ปังแมวนะ เป็นปังแมวมินินะคะ แล้วก็จะมีเป็นหมีแบร์นะ เราขายเป็นอันนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อแพ็คนะคะ ก็สอบถามราคาในไลน์ เอ้ย ไปสอบ สอบถามได้ในไลน์เลยนะ เราไม่มี ไอ จี นะคะ เรามีแต่ไลน์อย่างเดียวนะ เราไม่ เราไม่เล่นเฟซนะคะ ก็จะมีหน้าเดท แล้วเราจะแยกถุงให้นะคะ หน้านี้ หน้านี้นะคะ สองหน้า ไปดูราคาในไลน์ได้เลยนะ เดี๋ยวถ้าใครทักมาบอกว่าจะซื้อสกุชี่นะคะ เราก็จะส่งรูปให้ทุกภาพเลยนะคะ ที่เรายังเหลืออยู่นะคะ ของทุกอย่าง ถ้ามีเสียงอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อีก อุ้ย กล้องชอบร่วงมากเลยอะ แป๊บนึงนะ ที่ตั้งกล้องก็คือที่ตั้งโทรศัพท์ย่าเราอะ โทรศัพท์ย่าเรานะเมื่อกี้ นะคะ เป็นไก่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็มาดูพวก คนนาร่ากันเลยนะ เป็นสีอะไรบ้างนะคะ มีหกสีเป็นคนนาร่านะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร เห็นคนอื่นเขาเรียกคนนาร่านะคะ ถ้าใครรู้ว่าเป็นชื่ออะไรก็บอกด้วยนะ ก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นคนนาร่านะ เป็นหน้านี้เลย สโลนะ สโลนิดๆนะคะ เป็นสีเหลือง ไซส์มีเดียมนะคะ คนนาร่า แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นหน้าแบบผู้หญิง นี่นะคะ สโลทุกชิ้นเลยนะคะ บางชิ้นก็ไม่สโลนะ แต่มันนิ่มอ่ะ ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็จะสีขนมปังแล้วว่าสีขนมปังจะเหมือนกว่านะ จะน่ากินกว่า นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ คนนาล่านะ เดี๋ยวเรามาทวนสีใหม่ก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ เป็นหน้าแบบนี้เลย เป็นพวงกุญแจนะ คือเราไม่ได้ซื้อแบบแมกเนตมาเลยนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนนะ แล้วก็เป็น สีอันนี้นะคะ สีขนมปังนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีชมพูอ่อน แล้วก็เขียวเข้มนะคะ ก็มาดูพวกแบบจัมโบ้จัมโบ้เลยนะ เรายิ้มกับหมานะ ดูดิหมานั่งมองเออหมานั่งมอง น้องเฮงเฮงนั่งมองอยู่นะคะ น่ารักมาก เหมือนไอ้คู่เลยอะ we are so cool <laughs> นะคะ ก็มาดูไซส์จัมโบ้กันเลยนะคะ ไซส์จัมโบ้ก็ออกแค่ไอเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นปังนะคะ เป็นปังคิตตี้นะคะ ที่เรารีวิวในคลิป แบบว่าแพ็คของให้ลูกค้าก็ชื่อหยกนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าคิตตี้เลยนะคะ เป็น Hello Kitty แล้วเราขออนุญาตแกะออกมาให้ดูนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ เราแกะเสร็จเราก็จะเก็บให้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นปังแบบนี้ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่เท่ามือเลย จะมีแท็กนะคะ เป็นของ เป็นของ Hello Kitty Sweet Cake นะคะ เป็นของแท้เลยนะ เป็นแท็กนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เราขอเปลี่ยนใจนะคะ อันนี้เราขายนะคะ อันนี้เราไม่ขายแล้วนะ อันนี้เราขายนะคะ เป็นกระจกนะคะ เราก็จะแพ็คให้ถุงเหมือนเดิม เราจะแพ็คถุงให้เป็นถุงของไอ้นี่เลยนะ นะคะ เพราะถุงไอ้นี่มันมันหมดแล้วนะคะ ไม่รู้ไปไหน ก็ใส่เข้าไปเลยเนาะ ถ้าถุงมันใหญ่เกินไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เป็นคิตตี้แบบนี้นะคะ อันนี้ของแบบน่าชอบมากๆ มันมีแท็กอะ คือมันมีแท็กอะ ก็เลยชอบนะ มีแท็กน่ารักที่สุดนะคะ เราชอบเปลี่ยนใจบ่อย ชอบเอาของลูกค้ามาเล่น เอ้ยไม่ใช่ คือชอบเอาของลูกค้ามาเป็นของตัวเองนะ เราเป็นคนอย่างนี้นะคะ ถ้าเราทำอะไรไม่มีก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็จะเป็นไอติมโคนนะคะ อันนี้น้องไอปื้มมันชอบมากๆเลยนะ ปื้มมันอยากได้ด้วยแหละ บอกให้มันซื้อมันไม่ซื้อนะคะ มันอยากได้ฟรีนะคะ เราก็เลยให้เป็นไอ้เจ้าไก่ไอ้นี่ไปแทน จัมโบ้ไอติมนะคะ เพราะมันแพงเราซื้อมา อันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะ เราจำได้ เป็นช็อกโกแลต เป็นสาย เป็นจัมโบ้เลยนะคะจัมโบ้ เป็นช็อกโกแลตนะคะ เมื่อกี้มันพิมพ์ตานะคะ แล้วก็จะเป็น ปังฝรั่งเศสนะคะ ยาวมากนะ นี่นะคะ ยาวดีๆ นี่นะคะ มันนุ่มทุกอันเลยนะ แป๊บนึงนะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น เป็น ชอบกล้องร่วงมากเลยอะ ถ้ากล้องร่วงก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะกล้องย่าเราไม่ค่อยชัดนะ ร่วงอีกแล้วนะคะ พี่ไม่เอาสกุชี่กระจกแล้วพี่เอาเป็นอันนี้แทน
ทำไมอ่ะ
นี่มันสวยกว่า เอ้ยไม่ให้แกะอย่าแกะมันรั่ว
แกะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนถุงให้ใหม่ถ้ามันรั่ว
โอ้โห เออนี้ใช่ไหมที่ที่เขาโฆษณาเอ้ยที่เขาถ่ายลง YouTube อ่ะ
อืมไปให้แม่ปื้มดูดิ ว่า มันเป็นขนมปังให้แม่ปื้มดูไปให้ดิ เป็นครีมพับนะคะเมื่อกี้เราคุยกับปื้มนะ เป็นไส้สีชมพู ไส้สีชมพูเลยนะคะ แล้วก็มีเกล็ดมะพร้าวด้วยนะ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเราพอจำได้อยู่ไม่ไม่แน่ใจว่า เท่าไหร่นะคะเราก็ชอบโรนี่โทสนะเราขออนุญาตแกะโรนี่โทสด้วยนะคะนี่นะคะเป็นโรนี่โทสนะคะเราขออนุญาตแกะนะเลยไม่เคย แกะโรนี่โทสเลยว่ามันลึกแค่ไหนนะคะ ขออนุญาตแกะจริงๆเรายังไม่เคยจับเนื้อโรนี่โทสมาก่อนเลยอยากได้มากๆ นี่นะคะ อ้าวสั้นแค่นี้เองเป็นปังปังปังอย่างนี้ข้างข้างในมันจะลึกนิดหนึ่งนะ นะคะ นี่นะคะเป็นโรนี่โทสนะคะ นะคะเป็นโรนี่โทสนะคะ เป็นขนมปังอ่ะเป็นขนมปังนะ ใครซื้อนี่ ใครซื้อนี่จะถูกใจมากเลยนะเนี่ย นี่นะคะเป็นโรนิโทนนะคะนุ่มมากๆโหอยากกินอะ แต่เราไม่กินนะคะ แล้วเราก็ไม่มาเอามาเป็นของเราด้วยนะ ไม่แน่อาจจะได้เป็น ตัดสิน ขายไปเถอะ <laughs> เราไม่ค่อยชอบมากนะแล้วชอบอันเนี้ยชอบอันเนี้ย เป็นปังนะคะเป็นปัง คือ เราชอบรับของมาใหม่ๆ เพื่อจะได้เอามาขายเยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วนะคะไม่มีของขายแล้วนะคะไม่เปลี่ยนใจแล้วด้วยนะคะก็บ๊ายบาย